แปลกจริงๆ ฉันยังคิดว่าพวกเขาจะมาปล่อยอะไรประหลาดๆที่นี่เพื่อบรรลุเป้าหมายบางอย่าง หรือว่าลัทธิบัวดำจริงๆแล้วกำลังทำเรื่องดีอยู่ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้น ทำไมถึงมีสมาชิกหน่วยดับสวรรค์2คนหายตัวไปล่ะ อะไรกัน ไวจัง โอเค เข้าใจแล้ว พี่เสี่ยวฟาน นายพลหลิงโทรมา บอกว่าฝั่งมหาวิทยาลัยอี้ซ่างสามารถจับแกนนำลัทธิบัวดำได้เป็นจำนวนมาก เลยถามว่าทางเราคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว อะไรนะ ทางนั้นเร็วจัง แต่ทางเรายัง จะให้พวกเหวินเซอร์กลับมาก่อน แล้วเราค่อยสืบเรื่องลัทธิบัวดำต่อดีไหม พี่เสี่ยวฟาน ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป พวกเราไม่ได้อะไรเลย มันจะไม่ ให้พวกเขาหาเบาะแสของสมาคม W และพวกที่เหลือของกลุ่มคาร์ฟต่อไป เขตชานเมือง เข้าไปได้เลย ในที่สุดก็มาถึงแล้ว เป็นไง ของเอามาด้วยไหม แน่นอน ได้มาเรียบร้อย ดูสิ ความลับของลัทธิบัวดำก็คือสิ่งนี้ นี่คือของที่ซ่งเทียนห่าวต้องการหรอ มันสามารถล้างสมองคนได้จริงๆหรอ ไม่ใช่หรอก เจ้านี่มันเหมือนกับการฝังความทรงจำปลอมลงไปในหัวคนมากกว่า แน่นอนว่าผลลัพธ์ที่ได้ ก็ไม่ต่างอะไรกับการล้างสมองนักหรอก ถ้าเรามีเจ้าดอกบัวดำนี่ เราจะสามารถหลุดพ้นจากการควบคุมของซ่งเทียนห่าวได้ไหม อย่าฝันหวานไปนักเลย ฉันที่สามารถแฝงตัวเข้าไปในลัทธิบัวดำและทำตัวเหมือนถูกล้างสมองได้เนียนขนาดนั้น ก็เพราะอาศัยแผนการของซ่งเทียนห่าวนั่นแหละ เขาเองก็เตรียมรับมือกับเรื่องนี้ไว้แล้ว ก็จริง ถ้าไม่มีซ่งเทียนห่าว และเรามีดอกไม้นี่ บางทีพวกเราก็คงสามารถควบคุมโลกทั้งใบได้แล้วล่ะ ฝันกลางวันอีกแล้ว เจ้าดอกบัวดำนี่มันมีขีดจำกัด ไม่อย่างนั้นลัทธิบัวดำคงครองโลกไปนานแล้ว สมแล้วที่เป็นพวกของกลุ่มครับ เมื่อก่อนทหารเกราะพวกนี้นับว่าน่ารำคาญ แต่ตอนนี้ เฮ้อ
อย่าเสียเวลา รีบจัดการซะ พวกเราจับร่องรอยพวกมันได้ยากมาก ห้ามปล่อยให้หนีไปได้เด็ดขาด
ไม่ต้องห่วง กัปตันอสรพิษ แม้แต่แมลงสาบตัวเดียวก็หนีไม่รอดแน่
ดี ทุกอย่างเป็นไปตามแผน รู้แบบนี้น่าจะให้พวกนักฆ่าทมิฬมาช่วยซะก่อน ในเมื่อพวกมันถูกจับได้แล้ว ทุกคน บุกเข้าไปทันที
เร็ว จับตัวผู้บุกรุกมา ท่านครับ มีผู้บุกรุก ดูเหมือนจะเป็นคนจากประเทศจีน ให้ตายสิ งั้นก็รีบจัดการพวกมันสิ พวกเราเลี้ยงพวกแกไว้เสียข้าวสุกจริงๆ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ